สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับทุกคนที่เข้ามาดูใน channel นี้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยรู้จักกันก็รบกวนฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ จะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เจ้าตัวนี้ครับ Rode นี่เลยครับ หรือเรียกว่า Rode นี่นะฮะ ตัวนี้คือเป็นเป็นไมโครโฟนนะฮะเป็นไมโครโฟน wireless นะฮะที่บางคน เริ่มใช้มาอย่างส่วนตัวของผมเนี่ยคือใช้งานมาประมาณหนึ่งปีนะฮะถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบตเตอรี่ของมันเนี่ยเสื่อมนะฮะแบตเตอรี่เสื่อม มารู้ตัวเข้าอีกทีเนี่ยคือแบตเตอรี่เนี่ยมันก็บวมขึ้นมาเลยอย่างตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือเราเปลี่ยนแล้วนะฮะเนี่ยสถานะการใช้มันขึ้นปกติแล้ว แต่ก่อนหน้านี้คือตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัวตัวรับนะฮะตัวรับคือตัวนี้ มันไม่สามารถเก็บไฟได้มันไม่มีเม็ดไฟสองเม็ดอย่างนี้นะฮะมัน มันเก็บไฟไม่ได้เลยก็คือมันเสียแต่ตัวตัวรับสัญญาณเนี่ยยังคงใช้งานได้นะฮะ ไอเราก็จะทิ้งก็เสียดายเพราะว่ารู้สึกว่ายังใช้งานไม่คุ้มเลยนะฮะ ผมก็เลย เอ่อไปหาข้อมูลนะครับไปสืบหาข้อมูลมาแล้วก็ได้ ได้เจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้มานะฮะก็เลยลองสั่งมาดูนะครับลองสั่งมาจากต่างประเทศดูเพื่อที่ว่าจะลองมาเปลี่ยนดูซิว่ามันใช้ได้ไหมมันมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะ สุดท้ายเนี่ยผมก็ลอง สั่งแบต ตัวนี้มาเปลี่ยนนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูครับว่าไอตอนที่ผมมาเห็นเนี่ยแล้วจะเอาจะเอาเจ้าตัวไมค์เนี่ยไปใช้งานตอนที่เราไปจะไปถ่ายคลิปที่ต่างจังหวัดนะฮะ เรามาเปิดมาทีจะมาใช้งานรู้ตัวทีคืออ้าว ฝาแบตเตอรี่เนี่ยมันดันมันถูกดันจากการบวมของแบตเตอรี่ฮะมันดันขึ้นมาเองเลยจนเราก็ตกใจว่าอ้าวสุดท้ายคือทั้งลองชาร์จไฟก็ชาร์จไม่เข้า ลองทำไงยังไงก็ไม่ได้สุดท้ายก็ลองค่อยๆลองแง้มมาดูครับเลยเห็นว่าโอ้โห แบตเตอรี่เนี่ยมันบวมแล้วบวมเลยบวมมากด้วยนะฮะเราก็เลยต้องตัดสินใจโดยการสั่งแบตเตอรี่มาเปลี่ยนเพราะคิดว่าลองเสี่ยงดู แบตเตอรี่ก้อนไม่กี่บาท ดีกว่าต้องทิ้งเจ้าตัวนี้ไปเลยก็เลยลองสั่งแบตเตอรี่มานะฮะแล้วก็เอาแบตเตอรี่เนี่ยมาลองเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน อันนั้นเปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลอง ตอนเปลี่ยนผมได้ถ่ายถ่ายคลิปเก็บไว้ให้ดูว่ามันเปลี่ยนอย่างไรนะฮะ มันก็เริ่มจากฝาเนี่ยมันไม่ต้องถอดแล้วเพราะว่า แบตเตอรี่เนี่ยมันดันเลยทำให้รู้ว่าฝาเนี่ยที่มันปิดเนี่ยมันใช้เพียงแค่เป็นกาวสองหน้าแบบบางโดยการปิดฝาด้านนอกเข้าไปเนี่ยเราก็เลยไม่ต้องแกะเพราะว่ามันดันออกมาอยู่แล้วนะฮะเราก็เลย พอเราเปิดฝามาเห็นเราเห็นว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตชนิดเล็ก ประมาณ สามจุดหก โวลต์เนี่ยแล้วก็ มีสายไฟเพียงแค่สามเส้นก็คือมีแดงมีดำแล้วก็มีน้ำเงิน คราวนี้คือเราก็เลย บัดกรีสายเลยนะฮะบัดกรีสายออก ทั้งแดงทั้งดำทั้งเงินสามเส้นบัดกรีออกแล้วก็แบตเตอรี่ก้อนใหม่เนี่ย ใส่เข้าไปทดแทน ช่องใส่ทุกอย่างค่อนข้างพอดี เนี่ยฮะแล้วก็ สุดท้ายก็คือพอเปลี่ยนแบตทุกอย่างเสร็จปุ๊บ เราก็แค่ปิดฝากลับเข้าไป แล้วก็ชาร์จไฟใช้งานสุดท้ายก็คือ ใช้งานได้เลยนะฮะไม่ยากเลยนะครับทำเองที่บ้านก็ทำได้เพียงแต่ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆมีหัวแรงหรือเรียกว่าหัวแรงหรือว่าตัวบัตรกีนะฮะเนี่ยแต่ตัวนี้ก็ใช้งาน ใช้งานได้แล้วนี่เป็นอย่างนี้แหละ ใช้งานได้แล้ว เห็นไหมเราพูดไปฮัลโหล test หนึ่งสองสามขึ้นหมดแล้วแล้วก็แบบนี้ก็เก็บไฟปกติด้วย ลองไปทำกันดูนะฮะ ตอนนี้ซื้อมารู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะสั่งมาประมาณสัก หกร้อยบาทเองนะฮะ หกร้อยบาท ใช้งานได้เหมือนเดิมแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ